สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับยินดีต้อนรับสู่รายการเราอีกครั้งนะคุณหมอนะ
ครับผม
คุณหมอครับประเด็นเรื่องบุคลากรทางการแพทย์กับเบี้ยเลี้ยงพิเศษ คืออะไรตอนนี้เป็นประเด็นกำลัง มีการเรียกร้องมาจากเจ้าที่บอกว่าปีหนึ่งแล้วเงินยังไม่ได้เลยตั้งแต่ปีหกสามคืออะไรเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคุณหมอครับ
ครับก็คืออย่างนี้ฮะ ทางรัฐบาลเนี่ยก็เห็นความเดือดร้อนเห็นความเหนื่อยยากเห็นความเสี่ยงของบุคลากรทางสาธารณสุข
ครับ ครับ
ก็ได้มีการกำหนด ในมติครม.
ครับ
ตั้งแต่ปีหกสาม
อือฮึ
นะฮะที่จะให้เบี้ยเลี้ยงพิเศษ
อือฮึ
กับบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้า
ครับ
ปรากฏว่าตั้งแต่ปีหกสาม
ครับ
ตั้งแต่มีนาคมถึงกันยายนเป็นเวลาเจ็ดเดือนเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้ยังไม่ได้จ่ายให้บุคลากรทางสาธารณสุข
นี่ปีหกสี่แล้วเนาะ
นี่หกสี่นะฮะปลายปีหกสี่แล้วตอนนี้
ครับ ตอนนั้นเขาอนุมัติงบเฉลี่ยและต่อหัวเท่าไหร่ฮะต่อคนนะครับ
เอ่อเขาอย่างนี้ฮะเขาแยกเป็นสองส่วนนะฮะที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ปฏิบัติงานโดยตรง
ครับ ผู้ปฏิบัติงานโดยตรง
โดยตรงเช่น
คือกลุ่มไหนบ้าง
เช่นหมอพยาบาล
อือฮึ
ทันตแพทย์
ครับ
อย่างนี้ฮะเภสัชที่ได้มีโอกาสสัมผัสใกล้เคียงคนไข้โดยตรงเขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติงานทางการแพทย์
ครับ
สายโดยตรง
โดยตรงเขาให้เท่าไหร่ตรงนี้เขาให้เท่าไหร่
อันนี้ให้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
กับ ผู้ปฏิบัติงาน ทางอ้อม
ครับ
นะเช่น เวรเป
อ่าฮะ
ฝ่ายทำบัตรอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ห้องแลบอะไรเงี้ยนะฮะเขาให้เดือนละ
อือฮึครับ
หนึ่งพัน บาทแยกเป็นสองกลุ่ม
หนึ่ง หนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน บาทต่อเดือน
ผมผมผมฟังผิดไหมต่อเดือนใช่ไหมคุณหมอนะไม่ใช่ต่อวันนะ
ต่อเดือนฮะ ไม่ใช่ต่อวันเงินเดือนมีอยู่แล้วค่า โอที
ครับ
ก็มีอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้เป็นเบี้ยเลี้ยงตอบแทนพิเศษ
ครับซึ่งไม่ได้เยอะอะไรเลย
ก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย
ตอนนี้สรุปว่า
สรุปว่ากระทรวงการคลังตอบมาแล้วว่า ก็ยินดีที่จะให้เบิกจ่ายได้
ครับ
โดยใช้งบประมาณของรัฐ
ครับ
แต่ให้เบิกได้เฉพาะ
อือฮึ
หนึ่งคนที่เป็นข้าราชการ
ครับ
คนที่เป็นลูกจ้างประจำ
ครับ
คนที่เป็นพนักงานราชการ
ครับ
เท่านั้น
เท่านั้น
แต่ส่วนที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุข
อ่าฮะ
ร่วมจ้างรายคาบ รายวัน
รายวัน
ไม่ให้ซึ่งกลุ่มที่ไม่ได้ค่าตอบแทนพิเศษ ครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
เขาก็ทำงานนะคุณหมอ
ไม่เพียงแต่ทำงานเขาก็มีความเสี่ยงเขาต้องเป็นบุคลากรด่านหน้าเช่นเดียวกับกลุ่มที่ได้
อ่าฮะ ครับ ครับ
คล้ายๆกันผมยกตัวอย่างนะฮะบอกว่าคนขับรถไม่ใช่ผู้สัมผัสโดยตรงเวรเป
อือฮึ
คนงาน แต่ในโรงพยาบาลจริงๆนะครับ
ครับ
เวลาขาดคนเนี่ย เวลาคนไข้มาบางรู้บางครั้งไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือไม่โควิด
ครับ
บางทีต้องไปอุ้มคนไข้
อือฮึ
บางทีก็ไม่มีชุด พี พี อี ที่จะไปใส่ทัน
ครับ
เขาก็จะต้องเสี่ยงพอๆกัน
ครับ
แล้วเขาก็ต้องเหนื่อยยากพอๆกัน เหมือนกับ พนักงานกระทรวงสาธารณสุขแสนห้าหมื่นคนเนี่ย
ครับ ครับ
อยู่สังกัดอยู่แต่ละสายงานเนี่ยเขาบางทีเขาก็เขาเองอ่ะเป็นคนนำอสมเข้าไปตรวจเข้าไปตั้งตั้งด่านกักโรคอะไรต่างๆเขามีความเสี่ยงพอๆกัน
อือฮึ ครับ ครับ
ถ้าเข้าใจนะฮะลูกจ้างรายลูกจ้างชั่วคราวกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นรายวัน
ครับ ครับ
รายคาบรายเดือนเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้อะไรเลย
ได้สามร้อยบาทต่อวันคือรายได้เขาเนี่ยปัจจุบันนี้นะฮะน้อยกว่าแรงงานต่างด้าวครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็เลยบอกว่า
ครับ สามร้อย
เขาก็ต้องเสี่ยงเขาก็ต้องเดือดร้อนเขาก็ต้องลำบากก็
คุณหมอวันนี้ที่เรามานั่งคุยกันเนี่ย หลักๆก็คือหนึ่ง เราอยากจะเรียกร้องว่าทำยังไงให้เงิน ที่เขาพึงจะได้ รัฐหันมามองเขาหน่อย
ครับผม
กระทรวงการคลังทำอะไรอยู่ตั้งเกือบปีแล้ว เพิ่งมาตอบวันที่สองสิงหาที่ผ่านมา คุณหมอในฐานะที่เป็นคนที่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วย คุณหมอมีบทบาทได้ทำอะไรตรงนี้ลงไปบ้าง เพื่อบุคลากรทางการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเหล่านี้บ้างครับ
ก็ วันวันนี้
ครับ
เอ่อเมื่อมีหนังสือตอบมา
ครับ
วันนี้เราก็จะโฟกัส
อือฮึ
ไปเฉพาะประเด็นว่าขอให้รัฐบาลขอให้กระทรวงการคลังกระทรวงสาธารณสุขเห็นใจบุคลากรที่เป็นลูกจ้างชั่วคราว
ครับ ครับ
ที่เป็นพนักงานสาธารณสุขซึ่งถือว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่นะครับ
ครับ
ได้ให้ค่าตอบแทนพิเศษเนี้ย
อือฮึ
เทียบเท่ากับคนอื่นสองก็ ก็คือว่า อยากจะให้รัฐบาลเร่งรัดการเบิกเงินอันนี้มันเป็น เงินในปีหกสามนะฮะ
ครับ
แล้วปีหกสี่อีกเพราะฉะนั้นอยากให้รัฐบาลกระทรวงการเร่งรัดในการจ่ายเงินให้เขา
อ่าฮะ ครับ
จะได้ช่วยเหลือเขา
ครับ
เดี๋ยวผมจะทำหนังสือ
ครับ
ถึงท่านนายกแล้วก็ถึงท่านรัฐมนตรีอนุทิน
ครับ อือฮึ
ที่จะเสนอตรงนี้นะครับว่าควรที่จะปรับให้ลูกจ้างชั่วคราวทั้งหมดอีกประมาณ
ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเนี่ย
ครับ
คนละพันบาทเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ก็ควรจะจ่ายให้เขาด้วย
ครับ
แล้วก็จะทำหนังสือส่งไป
ครับ
นะฮะแล้วก็เร่งรัดขอให้เบิกจ่ายในปีงบประมาณหกสี่
อือฮึ
ในในปีหกสี่นะครับรีบเบิกเบิกให้เขาเขาจะได้ใช้จ่าย
อือฮึ ครับ
ครับผมเรื่องค่าตอบแทนพิเศษเนี่ยนะฮะแค่อีกประมาณ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
กับบุคลากรที่ทุ่มเทเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเดือนละนะฮะ
อือฮึ
พันหนึ่งพันห้าเนี่ย รัฐบาลควรจะให้โดยเร็วที่สุด
อือฮึ
ไม่ต้องคิดมากยิ่งถ้าเกิดมีความเสี่ยงมากนี่ถ้าเขาไม่มีจิตใจเสียสละนะ เป็นบางคนเขาอาจจะลาออกครับไปทำงานอื่นปลอดปลอดภัยกว่าเหนื่อยน้อยกว่าอีก
ครับ อือฮึ
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะให้รัฐบาลได้รับทราบครับขอบคุณครับ